รายงานพิเศษวังหน้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมความวิจิตรของวัดพระแก้ววังหน้าที่เพิ่งบูรณะเสร็จสิ้น ภายใต้โครงการอนุรักษ์และพัฒนาพระราชวังบวรสถานมงคลของกรมศิลปากร คืนนี้นำเสนอเป็นตอนที่สองครับ
ความงดงามของวัดบวรสถานสุทธาวาสหรือวัดพระแก้ววังหน้าโบราณสถานสำคัญที่ตั้งอยู่ภายในพื้นที่พระราชวังบวรสถานมงคลกลับมาเด่นตระหง่านสะท้อนให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองเมื่อครั้งอดีตของอาคารก่ออิฐถือปูนทรงจตุรมุขหลังเพิ่งเสร็จสิ้นการบูรณะครั้งใหญ่โดยกรมศิลปากร สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพโปรดให้สร้างวัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเป็นวัดในพระราชวังจึงไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาเช่นเดียวกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว
นะครับ อันนี้ก็คือกายภาพของอาคารนะครับ แต่จริงๆแล้วการปรับปรุงนี้ครับก็คือการ
ดร. พรธรรมธรรมวิมลภูมิสถาปนิกเล่าว่าล่าสุดได้ซ่อมแซมทั้งซุ้มผนังหลังคาบานประตูหน้าต่างประดับกระจกปิดทองอย่างประณีต
ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง
ใช้เวลานับปีกว่าจะเนรมิตให้รูปทรงสถาปัตยกรรมกลับมามีชีวิต
ความเป็นวังเนี่ยก็บอกแล้วว่าวังนี่ต้องมีช่างที่มีองค์ความรู้นะครับ มีฝีมือดีนะครับ ดังนั้น การที่จะ ซ่อมแซมนะครับ ให้ได้ฝีมือใกล้เคียงกับของเดิมเนี่ยจึงต้อง ใช้ใช้ใช้เวลาแล้วก็มีมีช่างที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับครับ
ภายในพระอุโบสถตระการตาด้วยบุษบกประดิษฐานพระพุทธรูปปางประธานอภัยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพโปรดให้หล่อขึ้นแต่ยังไม่แล้วเสร็จพระองค์เสด็จสวรรคตก่อน ทุกอย่างมาเสร็จสมบูรณ์ในสมัยรัชกาลที่สี่ ภาพแห่งอดีตที่เคยเล่าเรื่องย่อมทรุดโทรมตามกาลเวลากรมศิลปากรจึงเข้ามาบูรณะทั้งองค์พระและภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติบนผนังด้านบน ด้านล่างเป็นตำนานของพระพุทธสีหิงค์ซึ่งภาพจิตรกรรมที่เห็นอยู่นี้ผ่านการบูรณะแล้วโดยใช้สีน้ำแต่งแต้มให้กลมกลืนกับภาพด้านบน
ซึ่งเราไม่สามารถจะหาหลักฐานมาได้ว่าภาพตรงนี้ ที่สมบูรณ์แล้วมันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นการที่เราจะเติมภาพโดยที่เราไม่มีหลักฐานในการเติมเนี่ยมันค่อนข้างยาก เป็นต้องช่างที่มีประสบการณ์เป็นช่างแก่เก่าจริงๆอ่ะถึงจะถ่ายทอดความรู้สึกเราว่าเราต้องการแบบนี้ให้ใช้สีแบบนี้วอลลุ่มแบบนี้โทนสีแบบนี้ เพื่อที่จะให้ทั้งหมดเนี่ยมันดูกลมกลืนกันทั้งผนัง
ทุกสถานที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระอุโบสถถูกระเบิดทำลายไปบางส่วน รวมถึงมีน้ำรั่วซึมจากหลังคา น้ำฝนไหลลงมาชะภาพจิตรกรรมและเครื่องไม้ด้านในเสียหายหนัก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้า จึงมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ และซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆ กรมศิลปากรเตรียมเปิดให้ประชาชนเข้ามาเยี่ยมชมความวิจิตรและคุณค่าทางสถาปัตยกรรมในอนาคตอันใกล้นี้ สนับสนุนโดยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม